Kick.
Who Guardian Tarot สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ดวงความรักราศีมีนนะคะ กับคนโสดนะ ช่องเขาเป็นช่องที่อินดี้สุดๆ เวลามีน้อยแต่ก็พยายามทำคลิปออกมานะ ยังไงให้อภัยด้วยนะลงช้ากว่าช่องอื่นเลยอ่ะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงนะจ๊ะ ที่มาตามติดตามกันตลอดตลอด โอเค Seven of Pentacles Queen of Pentacles และ X of Cups สำหรับราศีมีนคนโสดนะคะ ด้วยความที่ ตอนนี้คุณอะ ปล่อยวางในหลาย ๆ เรื่องราวแล้วในเรื่องราวที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกเฮ้ย เหนื่อยว่ะเซ็งว่ะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องครั้งเก่าๆแบบ เฮ้ยถ้ามีความรักอะแล้วมันจะวนเวียนกลับมาในเรื่องเดิมๆหรือเปล่าเหมือนตอนนี้คุณอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ มีคนเข้ามาอ้อยมาแอลมีคนเข้ามาจีบนี่แหละแต่คุณน่ะยังไม่ค่อยสนใจนะคะก็คือแบบว่าอ่ะคุยได้ไม่เป็นไรฉันก็พร้อมที่จะให้คุยแต่ถ้าพัฒนาความสัมพันธ์ขอดูก่อน ขอคิดดูก่อนนะคะเพราะจะคิดมากคิดเยอะวิตกกังวลสักนิดนึงก็ไม่ค่อยสนใจอะไรมากนะคะอยากอยู่กับตัวเองอยาก อยากใช้ความสุขกับตัวเองให้มากนะแล้วด้วยความที่ว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่แบบค่อนข้างอีโก้เยอะนะดื้อๆนิดนึงแต่ก็เป็นคนที่มีเหตุและผลในตัวคุณในตัวคุณเองค่อนข้างเยอะนะคะคือง่ายๆเลยมีตรรกะดีๆในการใช้ชีวิตเยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่ อีโก้สูงชอบเอาชนะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณกำลังประเมินตัวเองว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความรักเข้ามาเนี่ย มันจะโอเคกับฉันหรือเปล่าเพราะฉันก็เป็นคนแบบนี้พอเดี๋ยวเข้ามาเขาก็ต้องมาปรับเปลี่ยนชีวิตฉันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ฉัน happy มีความสุขแล้วอย่างเงี้ยคุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องคิดอะต้องคิดให้เยอะเลยนะถ้าฉันจะมีความรักอะฉันจะเสียความสุขความโสดของฉันครั้งนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมว่ะใครเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นคนคนที่ค่อนข้างเด็กๆที่มีลักษณะท่าทางแบบเฮ้ยขายขำตลอดเวนะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีความสุขนะ happy หัวเราะเฮฮา แต่คุณก็เริ่มแบบ เหมือนคิดอะค่ะว่าแบบเฮ้ยถ้าเข้ามาตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวถ้าคบไปนะแม่งก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังคิดในเรื่องเก่าๆวนเวียน ยังยังยังเรียกว่าใช้ใช้ในเรื่องของการประเมินความเสียหายทางความรู้สึกในครั้งเก่าอยู่ว่าแบบว่าเฮ้ยฉันจะพร้อมจริงๆหรือเปล่าวะ ใจหนึ่งก็อยากเปิดใจอะนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังแบบว่ารู้สึกว่าแบบ ฉันยังไม่โอเควะฉันยังไม่พร้อมอะฉันอยากสนุกอะดูสิฉันอยากเล่นฉันอยากเที่ยวอยากไปกินของอร่อยอร่อย happy กับกับเธออะสมมุติใครคนนี้เข้ามาคุยแล้วแบบว่า คือมันมีคนเข้ามานี่แหละก็จะลักษณะเด็กกว่านะคะค่อนข้างสุขุมนะแต่ก็มีความตลกคือมีความ friendly อ่ะอยู่ในตัวเองค่อนข้างเยอะขายขำตลอดเวคุยด้วยแล้วมีความสุขหรืออาจจะอายุเยอะกว่าแต่มีลักษณะนิสัยเด็กๆนะคะลักษณะประมาณนี้นะ อืมแต่ตัวคุณนะคะไม่ค่อยได้สนใจก็คือแบบไม่ค่อยได้สนใจที่จะพัฒนาในความรักรู้สึกว่าคบแบบคุยกันแบบนี้ happy มีความสุขยังไม่อยากให้ใครมากะเกณฑ์ชีวิตนะคะโอเคค่ะไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณคนโสดนะจ๊ะ เขาอ่านไพ่ไม่เหมือนช่องอื่นนะอ่านในแนวเติมพลังฮิวแล้วก็จิกกัดลูกดวงตัวเองนะคะซะส่วนใหญ่ <laughs> ลองไปฟังคลิปอื่นๆดูได้นะเขาก็จะจะแนวประมาณนี้มีจริตจักร้าในการอ่านนิดนึงนะจ๊ะ คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะ ออฟไลน์คิดมากคิดเยอะเหลือเกินไม่เกินพ่อคุณ All That Glitter จะมีความรักดีๆเข้ามานะคะจากใครคนนี้แหละ ซิงเกิลแต่ก็คิดมากคิดเยอะเหลือเกินในบางครั้งนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากได้แหละความรักแต่ฉันก็ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนฉันก็ยังไม่พร้อมเป็นคนมีคู่ฉันก็ยังไม่พร้อมแต่บางทีอะค่ะก็มัวแต่คิดถึงในเรื่องเก่าๆอะเนาะว่าแบบ เฮ้ยเจ็บมาเยอะว่าเหนื่อยอะท้อว่า เอาไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่คุณน่ะ ไพ่อยากบอกว่าให้ลองเปิดแบบ <laughs> ใครยังพูดอีกแล้ว ไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่าให้ลองเปิดใจดูนะคะนะคะใครคนนี้เขาจะคอยมาเติมเต็มความสุขให้คุณ อารมณ์แบบเหมือนเขาพยายามทำให้คุณมีความสุขอะเออเหมือนเขาก็รู้อะค่ะว่าคุณเคยผ่านเรื่องอะไรมาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะจะเป็นเพื่อนสนิทกันในระดับหนึ่งแล้วรู้ว่าความรักครั้งเก่าคุณเป็นยังไงหรือคุณเคยอาจจะพูดหรือเคยอาจจะเล่าให้เขาฟังก็ได้นะคะ ใครคนเนี้ย ที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็พร้อมแหละที่จะมา มามอบสิ่งดีๆมอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะแต่ตัวคุณเนี่ยก็ไพ่อยากบอกว่าให้คุณค่อยๆศึกษากันไปนะคะถ้าคุณไม่พร้อมมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ถ้าคุณพร้อมแล้วคุณยังโกหกหัวใจตัวเองว่าเฮ้ย ฉันยังไม่โอเคว่ะ แต่ใจนึงตกกลางคืนมา เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ คิดมากคิดเยอะอย่างเงี้ย เฝ้าถามตัวเองว่าเฮ้ยมันจะโอเคหรือเปล่า มันจะนู่น มันจะนี่ มันจะนั่นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือ พอเมื่อไหร่ที่คุณย้ำคิดย้ำทำอะค่ะ มันกลายเป็นคุณอะมัวแต่เฝ้ามานั่งวิตกกังวลในเรื่องความรัก จนคุณไม่เป็นตัวของตัวเอง ทีเนี้ยพอคุณไม่เป็นตัวของตัวเอง มันจะกลายเป็นเรื่องหงุดหงิดในหัวใจของคุณเองไงคะ จะไม่มีสมาธิทำเรื่องอื่นแล้ว ลองค่อยๆเคลียร์หัวใจตัวเองดูนะคะ คิดวิเคราะห์แล้วก็ค่อยๆคบแบบ <laughs> เอาอีกแล้ว คิดวิเคราะห์แล้วก็ค่อยๆคบกันไป ค่อยๆคุยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่พร้อมโดยที่เราอ่ะไม่คุ้นคิดจนทำให้เรื่องอื่นเสีย คุณลองเปิดหัวใจตัวคุณเองดูอีกครั้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆศึกษากันไป จะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดนั่งวิตกกังวลนะคะ ลองเก็บเรื่องเก่ามาไว้เป็นบทเรียนเพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตข้างหน้า ไม่ว่าอาจจะเป็นใครคนนี้ หรือใครคนอื่นนะ ลองค่อยๆนะคะ ค่อยๆศึกษาแล้วก็ถามใจตัวเองให้ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ รักค่ะ จุบุจุบุ เรามาต่อกันกับ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีมีน ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีมีน <coughs> ขออภัยค่ะ Nine of Pentacles Five of Cups และ Eight of Wands สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็มีเรื่อง ให้ผิดหวังเสียใจกันมาก็ค่อนข้างเยอะเนาะ มีเรื่องให้คิดให้กังวลค่อนข้างมาก บางทีอะค่ะ ลองปล่อยวางกันนะคะ คุณความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ <coughs> มันอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาก็ได้ เพราะว่าต่างคนน่ะต่างหลงไหลซึ่งกันและกัน ต่างยังมีความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันกันของในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ในทิศทางอะค่ะ ที่ทะเลาะกันเนี่ย บางทีอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเกินต้านเหลือเกิน มัน ก็เป็นเหตุสุดวิสัยบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณลองค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ถ้ายังอยากประคองความสัมพันธ์ในลักษณะนี้กันต่อไปอะนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมันท้อมันล้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองปล่อยนะคะ หนทางดีๆอะค่ะ มันสามารถ เลือกที่จะเดินกันไปได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ต่างคนต่างมีใจให้กันซึ่งกันและกันนี่แหละ เพียงแต่ว่าบางทีอะค่ะ ในความเครียดความวิตกกังวลในหลายๆเรื่องด้วยสถานการณ์ในในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย การเงินการงานอะไรเงี้ย มันมีหลายเรื่องเข้ามา พอเวลามันมีเรื่องเครียดๆประดังประเดกันเข้ามา มันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งหงุดหงิดว่ะ ไม่อยากคุยแล้วทำไมงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไวเวอร์ซ่านะ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขา หรืออาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่เกิดเหตุการณ์ประมาณนี้เนาะ ก็อยากให้ค่อยๆ ค่อยๆคุยกัน แล้วก็ค่อยๆคิด กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะว่า เฮ้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันโอเคหรือเปล่า เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรวะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะ กูไม่ต้องการเขาแล้ว หรือเพราะจริงๆแล้วอ่ะ กูยังรักเขาอยู่ แต่เพียงแต่ว่าเหมือนเกิดเรื่องประสาทแดกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขออภัยที่ใช้คำพูดไม่เพราะนะ เราจะตัดรูดนิดนึง <laughs> คือแบบอาจจะเกิดจากความประสาทแดกของเราเองก็ได้อะแบบเฮ้ยกูงี่เง่าว่ะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเนี่ยคุณเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยสนใจใครหรือเป็นคนที่ พูดอะแล้วไม่ค่อยคิดก่อนที่จะพูด แล้วเสร็จแล้วมาเสียใจทีหลังนะคะ แต่เหตุการณ์พวกเนี้ย มันจะกลับกันมาในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนที่คุณจะพูดได้นะ บางทีมันไม่ไม่ไม่ได้ทันตั้งตัวหรอกกับเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ มันก็แบบ เออ นึกอยากจะพูดก็พูดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ เป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหตุอะมันเกิดจากคำพูดโดยที่ไม่คิดของเราเนาะ ก็ค่อยๆปรับกันไปค่ะ แล้วก็คิดด้วยนะว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันเพราะกูไม่ต้องการเขาแล้วหรือเปล่า หรือเพราะกูประสาทแดกของกูเองอะไรอย่างนี้ ค่อยๆคิดนะคะ ลองถามใจตัวเองเนาะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ แต่จริงๆอะทิศทางเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ เพราะต่างคนนะต่างรักซึ่งกันและกัน ต่างมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมาในระดับหนึ่งแล้วก่อนหน้า แต่ด้วยความที่แบบว่าเหมือน เรื่องราวอะค่ะที่มันรายล้อมรอบตัวคุณนะมันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจไง มันก็เลยเกิดเรื่องราวพวกนี้ขึ้นมา ถ้าใครซีเรียสหรือเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้ทำใจเย็นๆนะ เนาะ ถ้ายังไม่ได้เกิดก็ขอให้คิดซะว่า อย่าพูดโดยที่ไม่คิดอะค่ะ มันจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้น เรื่องที่ไม่เข้าใจขึ้นนะคะ เราจะมาเสียใจทีหลังไม่ได้เด้อ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีมีน Flexible Go the distance Clean it up ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำว่าคุณต้องค่อยๆปรับสมดุลในตัวของคุณเองนะคะ ยืดหยุ่น ทำให้ตัวเอง flexible มันแปลว่าการยืดหยุ่นเนาะ คือประคับประคองหัวใจตัวเอง ความรู้สึกอารมณ์ของคุณนะคะ ผ่อนคลายบ้าง อย่าไปคิดไปเครียดไปกังวลอะไรให้มากนะคะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละ เราค่อยๆปรับสมดุลร่างกายของตัวเอง จิตใจของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ การที่เราจะก้าวถึงเส้นชัยในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย มันคือการที่เราจะต้องแบบ ปรับอะค่ะวิถีชีวิตของตัวเอง ปรับความเข้าใจของตัวเอง และปรับอารมณ์ตัวเองให้มากที่สุดนะคะ การที่เราจะอยู่ในสังคมสังคมหนึ่งได้อะตัวเอง เราต้องมีทั้งหนึ่ง อ่า เขาเรียกอะไรนะ เราต้องมีทั้งความเข้าใจ ถ้อยทีถ้อยอาศัย การจะอยู่ในสังคม ต่อให้เราอ่ะบางครั้งอะค่ะ อันนี้ย่าไม่ได้ ไม่ ไม่ได้แนะนำในทิศทางที่ไม่ดีนะ แนะนำในหลักของความเป็นจริงนะตัวเอง คือบางทีอะค่ะ สมมุติเราทำงานอะอยู่ในที่ทำงานทำงานหนึ่งอะเราก็มีแหละทั้งคนที่รักเราและเกลียดเราถูกไหมคะ แต่คือการทำงานร่วมกันอยู่ในสังคมไงคะ ถ้าเขาเกลียดเราแต่เราอะรู้อยู่ทั้งรู้เลยว่าเราก็เกลียดเขาเหมือนกันสมมุตินะ เราก็ต้องจำเป็นใช่ไหมคะที่เราจะต้องก้าวเข้าไปอ่ะเพราะว่างานมันสัมพันธ์กันแต่ก้าวเข้าไปยังไงให้ไม่ ให้ไม่โกหกตัวเองมากจนเกินไปอะค่ะเราโอเคไม่ชอบอะแนวทางการทำงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย จะพูดยังไงดีอะ คือ จะอธิบายยังไงให้เข้าใจอะโดยที่แบบไม่น่าเกลียดจนเกินไปเออบางทีย่าพูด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 บางทีย่าก็พูดไม่คิดเหมือนกันนะยังไงก็ต้องขออภัยค่ะ คือสมมุติเนี่ยค่ะงานนะย่ายกตัวอย่างเรื่องงานนะ คือบางทีเราไม่ชอบใครคนหนึ่งเนี่ยแต่เราต้องสานสัมพันธ์กันเนื่องจากมันมันเป็นงานที่เราต้องโคต้องเกี่ยวข้องกันเราก็ต้องคุยกันเฉพาะงานถูกไหมคะแยกแยะเออ เราต้องแยกแยะอะค่ะระหว่างความรู้สึกของเรากับเนื้องานที่เราต้องทำ ว่าเออโดยที่ไม่เราไม่ต้องเราต้องไม่ใช้ ทัศนคติหรือเขาเรียกอะไรนะอคติส่วนตัวของเราเองอะไปใส่เขาเนาะก็อารมณ์เดียวกันค่ะกับในเรื่องความรัก บางทีอะเราไปเครียดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอื่นๆอะไรหลายล้อมที่ประดังประเดเข้ามา แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในลักษณะของคุณอย่างเงี้ยบางทีคุณไปเบี่ยงใส่เขาไง พูดโดยที่ไม่คิดโพร่งออกไปเลยเออ ทีเนี้ยการที่เราจะก้าวเดินไปถึง จุดหมายในอนาคตข้างหน้าว่าเฮ้ย เราอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะเรารักคนคนนี้เราโอเคนะกับคนคนนี้เรารู้สึกแฮปปี้นะ เราอยากต่อยอดความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ในทิศทางกลับกัน เราไม่มีการถ้อยทีถ้อยอาศัย เราใช้อคติแต่ในเรื่องเดิมๆ ใช้ ลักษณะนิสัยในเรื่องเดิมๆอะค่ะ เพื่อที่ ก็กูเป็นของกูแบบเนี้ย มึงต้องยอมรับกูให้ได้ดิวะ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอะค่ะ ความรักความเข้าใจอะมันคือการที่เราจะต้องประคับประคองกันไปด้วยกัน เรื่องข้อเสียที่เรารับจนไม่ได้ของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องบอกเขาใช่ไหมคะ เพราะใครคนนั้นเนี่ยในอนาคตอ่ะอาจจะก้าวเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราไง ก้าวเข้ามาเพื่อที่จะแบบว่า เฮ้ยเป็นคู่เป็นครอบเป็นครัวกัน ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่เป็นคู่เป็นครอบเป็นครัวกันแล้วไม่มีปัญหา ไม่ไม่มีการทะเลาะกันไม่มี ย่าบอกได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทะเลาะกันทุกคู่แหละ เพียงแต่ว่าคุณจะปรับความเข้าใจหรือคุณจะคุยกันเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเอง ยอมรับในข้อดีข้อเสียแล้วมอง มองข้ามในบางจุดไป แล้วก็ค่อยๆปรับกันไป มากน้อยแค่ไหนเอง เนี่ยค่ะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนกัน ในบางครั้งเราใส่เขาไปเลยตุ้ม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 เข้ามาว่าเฮ้ยเนี่ย ก็สันดานกูเป็นแบบเนี้ย มึงรับได้ปะล่ะ มันไม่มีใครหรอกค่ะ รับได้ซะทั้งหมดอะไม่มี มีแค่ว่าคุณจะคลีนความเข้าใจ คลีนความรู้สึกความหัวใจของตัวเอง ไปในทิศทางไหนไปในลักษณะไหนให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเอง เพื่อที่เรื่องราวจะพลิกฟื้นกลับมากันได้และคอยประคับประคองกันไปนะคะ อธิบายยาวมากเลยสำหรับกองนี้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเหวี่ยงวีน โดยไม่ใช้ คือโดยใช้อารมณ์ ไม่ได้รอให้อารมณ์เย็นก่อนแล้วค่อยพูดอะค่ะ แล้วบางทีกลับมาเสียใจทีหลัง เพราะผลสุดท้ายแล้วไม่ได้อยากทำแบบนั้น แต่จริงๆแล้วคือทำไปแล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ มักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆนะคะ ลองค่อยๆปรับดูนะ ค่อยๆฮีลหัวใจตัวเองนะคะ คลีนอะไรที่เป็น toxic ของตัว toxic ของตัวเองออกไปนะคะ แล้วพยายามเติมพลังบวก แล้วก็ทัศนคติที่บวกให้กับตัวเองนะ ไม่ใช่แบบทัศนคติบวกนี่คือเฮ้ยมึงกูพร้อมปะทะนะไม่ใช่นะ เข้าใจใช่ไหม เป็นกำลังใจให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน รักค่ะ จุบุจุบุ บาย เรามาต่อกันกับคนโสดราศีมีนค่ะ เอ้ย ผิดอีกแล้ว เรามาต่อกันกับคนมีคู่ราศีมีนค่ะ เรามาต่อกันกับคนมีคู่นะคะ ราศีมีน Four of Pentacles King of Pentacles และ Eight of Pentacles สำหรับราศีมีนคนมีคู่นะคะ ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่จะแบบว่าโดดเด่นอะไรมากมายเลยนะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็ยังรักกันเหมือนเดิม เรื่อยๆเดิมๆซ้ำๆนะ ที่สำคัญไม่ <laughs> เขาห่วงคุณมาก ห่วงสุดๆ คือคอยแอบมอง แอบตาม แอบส่อง แอบทุกสถานะเลยว่าแบบประมาณว่า เฮ้ยห่วงอ่ะ ไม่ได้อ่ะ ก็แฟนของฉัน ฉันห่วง อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็รักของฉัน อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คอยแอบตามแอบมองนะ ถึงแม้บางทีเนี่ย ในเรื่องของ ความรักที่เขามีให้คุณนะคะ สำหรับตัวคุณเนี่ย มองว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆ เบื่อๆ เหนื่อยๆแล้ว เอ้ย ไม่เห็นมีอะไรหวือหวาเลย แต่เขารักคุณมากจริงๆนะ คือเขาแอบมองแอบส่องเลยแหละ แบบประมาณว่า เฮ้ย วันนี้ไปทำงานอะ ไปกับใคร กับกี่โมง หนูนี่นั่น อย่างนั้นอย่างนี้ เป็นยังไง คือห่วงแหละ ห่วงแหละ ดูออกนะคะ คอยเฝ้ามองนะ เออ อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัว ไม่อยากเหลือไว้ให้ได้กลิ่นเลยทีเดียวเชียว ไม่ได้มีเรื่องอะไรทะเลาะกันหนักหนาใหญ่โตค่ะ ยังคงเป็นห่วง คอยเฝ้าดูเฝ้าตาม เฝ้ามอง นี่โรคจิตไหมเนี่ย คือรักจัดอะค่ะ ห่วงจัด กลิ่นก็ไม่อยากให้ใครได้กลิ่น <laughs> ก็ยังยินดีด้วยนะกับคนมีคู่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะ ไอ้เรื่องที่มีปัญหาการทะเลาะกันส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละ แต่ก็ยังมีความสม่ำเสมอในเรื่องของความรัก ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เออ โอเค ไม่เป็นไร ข้ามๆมันไปก็ได้ อะไรอย่างนี้ อืม ถึงแม้มันจะดูน่าเบื่อ แต่คุณก็รู้แหละ รู้แหละ ดูออก ก็รักกันแหละ ไม่งั้นไม่หวง ไม่หึง ไม่น่ารัก ไม่ ไม่ ไม่รัก ไม่ตามขนาดนี้หรอก เพราะว่า เขาอะ เห็นคุณคือสิ่งที่มีคุณค่าอยู่ในชีวิตนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะย้ำ อืม ก็ไม่ว่าจะยังไงอะค่ะ ช่วงนี้เขาก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ไอ้นี่เนาะ และที่สำคัญเนี่ย ตัวคุณเองที่เป็นคนจู้จี้จุกจิกอะ เออ ก็นู่นอะไรนักหนาดะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลย <laughs> คือแบบว่า บางทีอะค่ะ พอ เขาเรียกอะไรนะ คุณจู้จี้บ่นมากไป เขาก็จะแบบว่า เออ ไม่คุยอะ งอน อะไรอย่างเงี้ย ทำเนียน ตีมึน งอน แต่ก็แอบส่องแอบมองก็ยังห่วงค่ะ ยังมอง ยังส่อง ยังตามนะ เธออะไรยังไง ไปที่ไหนยังไง กลับกี่โมง อะไรอย่างเงี้ย ไปก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ ก็ยังมีความรักกุ้งยิงกุ้งยิง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับขั้นเซอร์ไพรส์หวานเวอร์อะไรขนาดนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ คนราศีมีนนะ โอเคค่ะ ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไร คนราศีมีน คนมีคู่ค่ะ Chaos and Conflict อุ๊ย New Life และ By the Books ไพ่ Oracle Card อยากบอกว่าในเรื่องราวที่สับสนอยู่ในชีวิตคุณนะนะคะ ส่วนมากเกิดมาจาก คุณและคู่ของคุณที่คุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจ ทีเนี้ย อยากให้พยายามนึกถึง ในทุกๆวันให้เป็นครั้งแรกของการรักกันเสมอ แล้วคุณจะค่อยเติบโตไปกับความรักความเข้าใจนะคะ ค่อยๆคุยกัน และให้นึกถึงวัน และค่อยพยเอ่อแล้วพยายามเนี่ยเขาเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเริ่มดึกเริ่มลิ้นพันกัน ค่อยๆพยายามนะคะ ปรับความเข้าใจกันให้มากที่สุด เพราะจริงๆแล้วต่างคนต่างรักกันนี่แหละ ก็งอนกันงงงิงงงเงงมีความห่วงกันนี่แหละค่ะ บางทีคุณก็อาจจะรำคาญเขาบ้าง เขาอาจจะรำคาญคุณบ้าง มันก็จะต้องสลับกันไป ให้นึกถึงวันแรกที่รักกัน นึกถึงวันและเรื่องราวที่ดีๆ ให้เป็นชีวิตใหม่ของความรักในทุกๆวันนะคะ แล้วจะพบเจอแต่เรื่องราวดีๆนะ เป็นกำลังใจให้คนมีคู่ราศีมีนค่ะ รักค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย